www.monzishop2.com สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องจิ๋วแบบพกพารุ่น Ultra Watch 2K นะคะ เป็นกล้องนาฬิกาข้อมือที่เนียนมากๆ มีความคมชัดสูงถึง 2K ถ่ายในที่ที่มีแสงน้อยได้ รุ่นนี้บันทึกต่อเนื่องนาน 1 ชั่วโมง เมมในตัว 16 GB ถ้าเมมเต็มกล้องก็จะบันทึกวนทับไฟล์ให้อัตโนมัติค่ะ ใครที่กำลังมองหากล้องแอบถ่ายแบบเนียนๆ เพื่อใช้ในการเก็บภาพ เก็บข้อมูล หรือเก็บหลักฐานต่างๆ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ บันทึกได้ทั้งวิดีโอพร้อมเสียงและถ่ายภาพนิ่งค่ะ ส่วนการใช้งานนะคะ ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เราจะสั่งงานผ่านปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดตัวกล้อง กด Record วิดีโอ และกดถ่ายภาพนิ่งค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเลนส์กล้องนะคะ เลนส์กล้องจะเล็กมาก กลมกลืน เนียนไปกับตัวนาฬิกาไม่เป็นที่สังเกตค่ะ ตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะการทำงานของตัวกล้องนะคะ และตรงนี้จะเป็นตัวที่ใช้หมุนเพื่อตั้งเวลาให้กับนาฬิกาค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวหลอกนะคะ ถ้าเราหมุนออกเราก็จะเจอกับช่องที่ใช้เสียบชาร์จแบตให้กับตัวกล้อง และโอนถ่ายข้อมูลผ่านคอมค่ะ เราก็จะมีสาย USB แบบนี้นะคะ ไปกับตัวกล้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะคะ เราจะกดปุ่มนี้ค้างไว้ 2 วินะคะ เพื่อเปิดตัวกล้องจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมา และมีไฟสีเขียวกระพริบกระพริบดับไป แปลว่าตัวกล้องได้เริ่มบันทึกวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปใส่เพื่อเดินถ่ายภาพเก็บหลักฐานต่างๆได้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการหยุดอัดนะคะ ให้เรากดปุ่มนี้ 1 ครั้งค่ะ จะมีไฟสีเขียวกระพริบกระพริบ แล้วก็ติดเป็นไฟสีฟ้าค้างแบบนี้นะคะ เป็นการบันทึกไฟล์ลงเมมค่ะ ถ้าเราต้องการกดปิดเครื่องนะคะ เราก็กดค้างไว้ 2 วิได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราต้องการถ่ายภาพนิ่ง ให้เรากดดับเบิลคลิก 2 ครั้งค่ะ ไฟจะติดเป็นสีฟ้าสลับเขียวแบบนี้นะคะ ถ้าเรากดอีก 1 ครั้งจะเป็นการถ่ายภาพ 1 ภาพค่ะ ไฟสีฟ้าจะกระพริบกระพริบกระพริบ แล้วก็จะกลับไปเป็นสีเขียวสลับฟ้าค่ะ อันนี้เราก็ถ่ายได้แล้ว 1 ภาพนะคะ อันนี้ภาพที่ 2 ค่ะ ภาพที่ 3 ค่ะ การใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ สั่งงานผ่านปุ่มนี้ปุ่มเดียวค่ะ ถ้าเราต้องการกดปิดก็กดค้างไว้ 2 วิได้เลยค่ะ ไฟสีเขียวจะกระพริบกระพริบแล้วก็ดับไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูไฟล์ย้อนหลังผ่านคอม การชาร์จแบตให้กับตัวกล้อง และการตั้งค่าวันที่เวลาผ่านคอมกันนะคะ เราก็จะหมุนตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็ใช้สาย USB ที่มากับตัวกล้องเสียบเพื่อโอนถ่ายข้อมูลผ่านคอมค่ะ แล้วก็จะใช้หัวนี้เสียบเข้ากับตัวกล้องนะคะ เสียบให้สุดเลยนะคะ แล้วก็เราจะใช้หัว USB นะคะ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ เพื่อดูไฟล์ย้อนหลังผ่านคอม แล้วก็ตั้งค่าวันที่เวลาผ่านคอมค่ะ พอเราเสียบไปแล้วนะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ วิดีโอก็จะเป็นวิดีโอที่เราบันทึกไว้นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีภาพจริงจากตัวกล้องมาให้ลูกค้าชมด้วยนะคะ ตอนนี้จะเป็นในส่วนของภาพนิ่งนะคะ Photo แล้วก็กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อดูภาพค่ะ ในส่วนของการตั้งค่าวันที่แล้วก็เวลานะคะ เราก็จะดับเบิลคลิกเข้ามาที่ Power Cam Setup ค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นเป็นปี เดือน วัน ชั่วโมง นาที และวินาทีปัจจุบันนะคะ ให้กด Create Config ค่ะ ระหว่างที่เราดูไฟล์ย้อนหลังหรือโอนถ่ายข้อมูลผ่านคอมนะคะ ก็จะเป็นการชาร์จแบตให้กับตัวกล้องไปในตัวด้วยนะคะ จะมีไฟแสดงสถานะการชาร์จขึ้นแบบนี้ค่ะ วิธีการชาร์จแบตให้กับตัวกล้องนะคะ เราก็จะใช้สาย USB ที่มากับตัวกล้อง เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือ power bank ที่มีช่องจ่ายไฟ 5 โวลต์ 1 แอมป์ จับเวลาในการชาร์จประมาณ 1 ชั่วโมง ไม่แนะนำให้ชาร์จทิ้งไว้นะคะ และห้ามชาร์จกับไฟบ้าน หรือว่าไฟในรถนะคะ เพราะจะทำให้กล้องพังได้ค่ะ ขอโทษนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ID Line @monzishop หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 089-701-6882 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ